เาไปมาเมืองไทยเนี่ยเขาเป่มีเป่าหมายเยื่ออ่านอยู่เยาวาเดมาหาเงินตอนตาแต้นี้แต้นขอดเป่าว่าแต่นี้แต้นขอดเยอะกำนำนำเขาเด็กใครเฮ็ดอีสังขะก็เฮ็ดเฮ่นเนาะซื้อรถซื้อกาซื้อยางกูอย่างกูเมียวหรือว่ามังก็ก็กใครขึ้นเฮ็ใครหาตั้งหู้เพิ่มเติมเนี่ยหรือว่าใครเจอจัดปานจอมหลังกลางเจใครกินใครแหลกหลายอย่างหลายเมียวจากว่ากองและกองเอียงอ่านก็เดี๋ยวแปกเปิงกันอิดๆนั่นขนาดเนาะ โอเคเข้ามาตอกสอนจ้อมกันค่ะออนตั้งสุดแนวเข้าเดตตอกดีเฮิรนกว่าเนาะเขาเคยไล่เฮิรนหนึ่งหลังแน่เดตจ้างเงินบอกรคือค่ะไว้จะว่าเงินมันสามปากแสนเงินไทยสามแสนห้าหมื่นวัตมอค้านายค่ะเนาะมาตัวจ้อมกันค่ะว่าเข้ามาเหตุการณ์เข้าเดตจ้างเข้าวามหลายปีตอนต่างเดไล่เฮิรนหนึ่งหลังสอดว่าเหตุการณ์ไล่เงินเลินหนึ่งหมื่นห้าพันวัตเนินหนึ่งหมื่นห้าพันวัตแน่ทำขึ้นมีการเจ้าใจอีหางพอง ติคานับตอกสอนไม่ปันคณะกาห้อง2 5 0 0วัต์กากิน4 0 0 0ัวัตต่อเลนกาอินเทอร์เน็ตส0 0รอยต่อเลนกาของเจ้าส่นวนโต1000นัน 1, ในห0ึ่งนแน่เป็นกายาสีเขียวสปแปอบน้าสแปบสักโคร้อยโค,โค,โคจ้าก,กว่าจ้ำเอาเงินเลนห้า 1, 000, 000 l. หนึ่งหมื่นห้าพันเหกอมนุกกาเจ้าจ่ายเจ้าเจ้าแนเขาเดมีเงินเก็บอยู่7 1 0 0พันวัค่ะหนึ่งเลเจ็วัย่อกกุนกันตั้งสิเลน หปีเขาเดมีเงินเก็บอยู่ดีแปดหมื่นันสบาทคา่ะกําไดมานนุกออกกาอันดีเขาคา่ะโลปันเบิ้ลขึ้นเนาะการเฮ็ดว่าเท่าสองหมื่นสองพการไล่งานโตหนึปี600้อยบาทแล้วก็กาก้าดีอันเข่ามาเมืองไทย30,000เ่นเข้าเดลเงินอยู่3าม0มค่ะเนื้อปีที่1นึ่มาต่อกันปีที่2ค่ะเนื้อปีที่2แน่เขามีเงินเลือหนึ่ันบาทต่อเลือน ขึ้นหักกาหอง2อ0พัหากากินต่อเดินสี่พันกาของเจ้าซุ้ง1,000การอินเทอร์เน็ต4ี่อยหนึงเดือนเท่าเดมีเงินเก็บอยู่ดีแป0พับาทค่ะแป0พันหนึรบาทสิบสองเดือนก็ตีไรเงินอยู่เ7 2 0 0มื่นเหน้าเงินเก้าหมื่ันบาทแน่ขึ้นมีการเจ้าจ่ายการต่อวีซ่าพาสปอร์ตอยู่มอกแ0ดพค่ะแล้วกอการไล่งานโตหนึปี6กร้ยบาทเท่าขึ้นเตเลยเงินอยู่แปดหมค่ะ 3 2 6หมืันหกายวัตเมื่อปีที่1แลปีใน8แปดหมื่นแปดพันหกล่ายตเดรีเงินอนอยู่ดีหนึ่งแสันสอายวัตบอกว่าไปป้อให้เทินค่ะเนาะมาต่อแทงปีที่3ค่ะในะปีที่3ามน่เขามีลรายหนึ่งหมื่นเันวัตต่อเลนในหนึ่งหม0่พันแน 1, 000, ่ฮักกาหองสองพันหากากินข้าวกินพักส0่พันวัตกาของเจ้าสุ้งส่วนต1,000ึ่กาอินเทอร์เน็ตสี่ร้อยดเดรยเงินเงินอยู่เกาพันหนึ่งวัตค่ะ หนึ่งเนันหนึ่งรบาทสิบสอนก็เต็มมีเงินอยู่หนึ่งแาันสบาทค่ะหน้าเงินหนึ่งแสนเานบาทเนี่มีการเจ้าจ่ายการต่อวีซ่าพัสปอร์ตแล้ว่าย้อนเหตุการณ์แทง8,000ันบาทและการรายงานตัวหก้อ่เข้าขึ้นแต่เหลือเงินอยู่ดี1 6ึ่งหกร้อบาทค่ะปีที่1นึ่งสาปลายปีที่2,80แปดปลายปีที่3ามแสนปลายเอามาป้องกัน,น,นตั้งหมดยาวตั้งแต่เป็นเงินสองแสนมันดยบาท องว่าไปป่อเฮดเฮินค่ะเนาะมาต่อกันทางปีที่4ี่คะ่นะอปีที่สีนี่ยเฮมมีไล่ไลยต่อเลนหนึ่งเลนหนึ่งหมื่นแปดพันวัตการเจ้าจ่ายเฮมมีการห้องสองพันห้าการกินต่อเลินสี่พันวัตต์การของเจ้าตั้งตื้ส่วนตัวหนึ่งเลน่การอินเทอร์เน็ตสี่ร้อยหนึ่งเลนทุกอันโลจ่ายออกมาแล้วก็เตลเอรเงินอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งบาทสิบสอเลนก็เตลเอเงืนอยู่ที่หนึ่งแสนสอ่น 4, อันส เงิน 1, 2, 1, 200, นะ่นหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่ร้ยวัตแนมีการจ้างจ่ายการต่อวีซ่าพัสปอร์ตและววาย้อนเหตุการณ์ 8, แ0 0พันวัตยาก็การไล่งานโตหนึ 1, 600, ่งปีหกร้ยวัตเข้าเติเลเงินอยู่ดี1 1 2 000, 6งแสนหยวัตค่ะกําแน่เอาไล,าลา่เลยเนอร์สีปีเข้ามาป้องกันด้วยค่ะเนะักปีที่หนึ่0สามรวัตปีที่2 8 8แ0 0หมืปร้ยวัตปีที่3 1 000, 6หนึ่งอปีที่4 1 000, 1 000, 2 000, 6ึ่งแสยวัต มาป้องกันตั้งโมตั้งเสียงสี่ปีเฮาเดมีเงินอยู่ดีสามแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทค่ะบอกว่าเขาเหตุการณ์มาสี่ปีเย้าเฮิรนหนึ่งหลังกล้วยกอเขาไปจ้างเฮ็ดไรจองใจค่ะเมื่อไก่เขาตั้งกาขันเฮิรนหนึ่งหลังแหวะอยู่ดีสามแสนห้าหมื่นบาทแต่อันนี้เขาเหตุการณ์มาสี่ปีเออย้ายังตึกไรเงินอยู่สามแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทกล้วยบอกว่าอันไปจ้างเฮ็ดเฮิรนไรก่อนจองใจค่ะตัวอย่างปึงแตกอันที่ค่าเฮ็ดแน่แน่ตั้งตึกเป็นงบดีเป็นตัวเลขซื่อซอื้